ขอถ่ายวิดีโอได้ไหมครับ
อ๋อได้ค่ะ
ครับตอนนี้ผมอยู่ที่เชียงใหม่นะครับ ด้านหลังผมเป็นประตูท่าแพนะครับ ข้างหน้าตลาดวันอาทิตย์นะครับ อ่า พามาดูบรรยากาศตลาดกันนะครับ โอ้มีไอติมเขย่านะครับ ทุกคน เป็นบรรยากาศแบบขายของพื้น เรียกว่าอะไรของฝาก นะครับ เดินแล้วเหมือนข้าวสารเลยครับ ด้านหน้านี้ รู้สึก ตลาดนี้จะมีรู้สึกว่าน่าจะมีเพราะวันอาทิตย์นะครับ คนเยอะมากเลยทุกคน เยอะจริง คนเยอะ โอ้โห นี่พี่เขาวาดรูปนะครับ มีของฝากหลายอย่างนะครับ มีเสื้อผ้า โอ้เดินพาดูไปเรื่อยๆนะครับ พาเดินดูไปเรื่อยๆ ส่วนมากก็จะเป็นของยังไม่ถึงโซนของกินนะครับ อ๋อเนี่ยเหรอของกิน โอ้ลองดูลองดู อ่ะ โอ้เกี๊ยวนี้ พี่ร้านนี้น่าถ่าย ร้านนี้น่าถ่ายมาก ขอถ่ายวิดีโอได้ไหมครับ
อ๋อได้ค่ะ
Very good อ่าเดี๋ยวจะมีทำออเดอร์หรืออะไรไหมครับ หรือว่าต้องสั่งหรือว่ายังไง
เออเดี๋ยวน่าจะจัดร้านอีกสักพัก
อ๋อได้ได้
น่าจะนาที
โอเคครับ อ่าได้แล้วครับ ขอบคุณครับ นี่ก็ข้างในก็จะเป็นพวก ร้านนี้โอ้โหน่ากินมากนะครับ very good ร้านเมื่อกี้ very good เลยพี่ ร้านนี้ก็จะเป็นข้าว ข้าวสับปะรดนะครับ ครับ โอ้ อันนี้เป็นน้ำสมุนไพรกระบอกไม้ไผ่ อ่า เดี๋ยวจะพาเดินดูเรื่อยๆนะครับทุกคน น่าจะสุดแล้วนะครับเต้นนี้ ก็เดี๋ยวเราไปเดินดูกันข้างนอกกันต่อนะพี่นะ วันนี้เจอคอนเทนต์ไหมพี่ เจอยังครับ
เจอเจอร้านเมื่อกี้แหละ
อ่า <laughs> สะดุดตามาก เตะตาแทบแตก <laughs> อ่ะ ไปครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับ ว่าข้างนอกเป็นยังไง feel มันดีจริงๆนะครับ นี่ขนาดอากาศไม่ได้เย็นนะ วันนี้อากาศไม่ได้เย็นนะครับ แต่ว่า บรรยากาศโดยรอบคือบรรยากาศดีอะโดยรวมนะพี่ อากาศไม่ได้เย็นแต่ว่า เห็น feel ข้างหน้านะครับ เป็นซอยเป็นเขานะครับ แล้วก็เหมือนจะมีแบบแสงจากพระอาทิตย์ตกนะครับ ที่นี่ลูกอะไรครับเนี่ย นี่ลูกอะไรครับ ฟักข้าว อ๋อ ซูมหน่อย ซูมหน่อย
I made it inside to boil it first. You can eat like that.
โอ้อ่าอ่าไปไปดูอย่างอื่นต่อนะครับ โอ้ นี่ก็ ข้างในก็ร้านเยอะเลยนะครับ เส้นด้านหน้านี้น่าจะเป็นถนนที่ขายเสื้อผ้านะครับ ตามซอยก็จะเป็นร้านอาหาร เดินไปเรื่อยๆนะครับ ก็ถ้าใครติดตามกันอยู่นะครับ ผมจะพาเดินคร่าวๆแบบนี้นะครับ ว่าถ้าใครอยากดูคอนเทนต์เกี่ยวกับอาหารนะครับ ก็สามารถไปดูได้ที่ KiNG Street Food นะครับ วันนี้เดี๋ยวผมมาหาร้านถ่ายที่นี่นะครับ ได้พี่มีเจอแล้วพี่ร้านหนึ่งนะ
เจอแล้วหนึ่งร้าน เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูอีกซอยหนึ่งว่าจะมีไหม
ได้ได้ อย่างเด็ดอ่ะ
อีกหนึ่งร้าน
เดี๋ยวเราไปรอดูคอนเทนต์กันนะครับทุกคน ไปเจอกันใหม่คลิปหน้า